กสบายดียามเช้าจ้า ไปใช้มาเยอะด้วย
เลยจากน้อง
นางไปนอนบ้านมา <laughs>
โทษตีน ยางนอกมันแตกแล้วมันบริขี่มาย่างมา
นางไปนอนบ้านนะคะ นางไปนอนบ้านนะคะ
มันบริเขานอนแล้วอยู่เดี๋ยวมันตีกันนอกมันแตกเลย มันจะนอนหน้า
ตีนแตก ตีนแตกก็เปลี่ยนไหมเฮ้ยเปลี่ยนทนายตีน
หรือโทษพวกนี้มันมาเปลี่ยนใหายอยู่
มันแตกก็จะได้ชื่อใหม่มาเปลี่ยนแต่ว่า
บ่ให้มันซื้อมาเปลี่ยนให้ครับ ลงจังหัน
มัน
เมื่อมาเจอลงจังหันหงเขาทอดไข่ นี่เขาหงไม่เอา
ทางนี้กำลังทำอะไรกินเอ่ย เสร็จยังยายบุญ
มันนี่ว่ะ
โคพริก
มาอื้อคันคันมันเรือง
มันสบาย
เส้นน้ำยาขับปุ้นบ่
มันบ่มันมันเบิดมันมาอื้อน่ะ
หวัง
ถ้ามันเรืองมันเบิดมันคันเคี้ยวๆนี่เอามากิน
อืม
อันนี้เห็นแล้วเหรอมันเบิดมัน
คันบ่แม่นคันมันบ่มันอะไรเคี่ยวก็บ่มันเหลืองก็บ่มัน เคยกินอยู่
สวัสดีตอนเช้าจ้าได้อะไรกิน
เอ็นมันเด็กเด็กแห้งแห้งมันยัง
เดี๋ยวเรียก
เอ่ย
อันนั้น
ทอดปลามาจากนี่
แต่เข้าไปตึกอันโหน้องบันหัวม่วง
ปลาแต่อยู่บ้านหม่วง
แต่บาทหาโล
บักอือได้หนึ่งเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเนี่ย
ไปยังไง
ได้หนึ่งแล้ว
มัน
น่ะแซ่บนะ
อืม
มันก็บ้านทำนี่ละ
ถ้าไม่แล้วพอดีหนึ่งกินนี่เหลื่อมๆนี่หนึ่งกิน แทบ
มันกำลังเหลือง
โอ้ยช่วงเลยคือ
ตำมักถั่วอีกแล้วนะคะ
แต่มาถั่วปีด้วยค่ะ
คุณยาย
สบายดีจ้า
โอ้ยมา สองยายจะไปทางไหน
เฮ็ดอีหยังอ่ะ
ปรุงไข่ ย่างไข่
นั่งกับบ่ใส่มันก็เคียงก็ดี
อุ้ยเดี๋ยวมันแตกสิคุมตาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ถ้วยแตกเด้ออย่ามันคืออันกระเบื้องนั่น
แต่ เอาถ้วยกระเบื้องมันย่างได้บ่แม่นบ่ถ้วยกระเบื้องได้
อย่ามันคือเต่านั่นเด้เต่าดินนะเฮาตั้งใจความร้อนมันแตกพวก
ถ้ามันหอดเนี่ยมันก็แตกบ่หอดเนี่ยมันก็
แก้ว
โอ้ยบ่ได้เล่นออกกำลังกาย สามสี่ มื้อแล้ว
ต้มใจบ่
เพชรจะใส่พริกสามสี่เนาะ เผื่อบ่
เฮ้ย
ไข่เรืออันคิวเขา
แต่คอยบ่มักได้สิไปใช้โจ้ไปอหย่างนะคันหนึ่งแล้วกินเลิศนะก็แซ่บ
แม่นแม่น หมักตรงนี้คือกัน
คอยบ่มักไปโจ้ไปให้มันตายแท้นะ
กินเลยอ่ะ
เพราะมันกินเลิศนะแซ่บ
กินบ่เบื่อ
หกเดือนสิได้กลับเมื่อใดท่านี่
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์สิได้ไปเด้อพี่น้องเอ๋ยมีไผแน่ไปติดตามไป มี
ไปเบิด
มีผู้ติดตาม
ไปเมื่อ
<laughs> มีไผแน่ผู้ติดตามไป อ่าบอกมาดู
สวอนโบกีแม่ยายแสง
ไปฮอดผู้ใด
บ่แม่นนะพวกเข้าไปตลาดดอกบัวแก้ว
อ๋อไปตลาดบอก
โอ้ย
ช่องคนนี้แหละ
มีแต่สองคนนี่แหละ
สวัสดีน้องเมยสิไปนำบ่
บอกบอกกี้บ่มีผู้ช่วยแล้วบ่ให้ไป หัวหน้าใหญ่ ไม่มีผู้ช่วยบ่มีมือขวา มือซ้ายยังใครถูกบ่เป็น
เลยไปไม่ได้นะคะน้องเหมย
อันนี้อุ่นเหรอบอก ยาย อุ่นแล้วตัวนี้
ต้มแล้วต้มจนว่า
อุ่นแล้ว ต้มแต่เช้า
ข้าวเขาเพื่อเขาเลิกข้าวไปเนี่ยเขาชวน เนี่ยขึ้นตรงว่า อยากขอบคุณ
อ๋อ อ๋อ
บอก
น้ำปลาน้ำ มะเขือเทศน้ำ เป็นมะกอกน้ำ
แล้วนัว
แม่มาเด้อกินข้าว
มาเลยคุณยาย
แล้วลูกมือเหรอบอก ไปเมื่อไหร่ พาไปหา
ยังบ่ ยังรอคำตอบจากเวียง เมื่อวานไปถามพี่ไก่แล้วกวน กินข้าวเช้าด้วยจ้าทุกคน
คงมองห้องไก่ไปสิไปงานเลยมาโตตะโก มาโฮคุณบอก มาปง
วัดเขาอยู่ทำไม
เขาใช้คอนกรีตอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ย
ผมเลยหลาย
ไปเติมพระเลย
นอนทำไม่ง่ายนะ
มาแม่
ระวัง
พี่พี่ ไปไปทางไหนจะมานี่บ่
นี่
นี่ความปวดเจ้า
เสียดายออกภาพไปสิมันสิบูดละ
เป็นนุ่ง อืม
ปิ้งหนูก็ปิ้งกับแก้นั่นนั่น
กินกับโพกับแกะ
ปิ้งกับแก้อะไรได้พี่น้องเออบ่แม่นได้ปิ้งนกปิ้งหนูได้นะ อันนี้คือหนูได้นะนี่ อันนี้กับแก้ กับแก้คนไทยเขาเอิ้นหยังชู
จ้า
กับโก้
จิงจุกบ่
น้ำมากครับ
กับโก้บ่พี่น้อง
แม่นเนาะ
คนไทยเขาตุ๊กแกเนาะเออตุ๊กแก
มันตุ๊กแก กับโพ ของแสบบ้านๆพี่น้องเอ้ย
ปิ้ง ตุ๊กแกค่ะปิ้งตุ๊กแกนะคะ
มันหนังเม่นเม่น
เอายังมาให้เป็นเถา
เก็บผักไปใส่เลย
ไปว่า
ไป สังฆทานวันกินแต่ข้าวกับโยมมือเขา
เข้าบริกิน
เออแซ่บๆ
เคยกิน กินจะมุงน้อยนึง
กับหมูเขียนเนาะ
ก็แล้ว
ตกลงสิไปมื้อใด
แกะแกะเขา เมื่อนี่เนี่ย ว่าเหรอ
เก็บผักสำนั้นมันสิบ่มันต้องเป็นสอบสองสอบพวกกัน
ไปสมโนคือบ่
โอ้ย
เขาสิเฮ็ด
มีอันนามสกุล
นัก พอแหละไม่
เอาไปสำนั้นสิมันสิบ่เฮ็ดอิหยังเอา
สมโนคือบ่มีนามสกุล
เอ้ามันไม่แต่เฮาผู้เดียวเลย
เขาบอกเกินจะไหนเฮ้ย
ไปโฮมกันบ่ ไปโฮมกัน
บ่มีจ้ะวะ
รวมกันก็คนละอย่างคือเก่าแหล้ว
จะไหนแล้ว คือหนึ่งซุกบ่ซุก
สบายดีพี่น้อง
ยังไม่ชอบ
คือซุกไว้
คุณ
มัน
อืม
กินหักนะลง
งามบ่
อ่อนมันซุก
มาอือเอ้า
จะเป็นแสนสุข
ไว้แล้ว
น่ะแซ่บบ่ฮะ
มันนะเว้ย
อืมมันเลยแล้ววะ
ใช้นามสกุลลินทอง
ก็มัน
มักอื้อไม่เอา
มันได้บ่มักอื้อมันได้บ่
มันบักความอยู่มันก็สิเว้าคือกันเนาะ
โอ้ยมีแต่กะอะไร
ก็หลายป่านนั่น
ขาวมันก็
กลางอ่ะ
ปลาขาวปลาของ ดูว่าจะเหลือไว้ก็ใช้ตู้มันทอด
ส่งน้อย
เจอมั้ง
กินไหมฮะตำข้าวปีนี่ ตำข้าวปีได้เนี่ย
กินข้าวอยู่เฮือนบ่ค่อยแซ่บ
ยายไม่กินเลยจะกินนะ
เนี่ยปิ้ง
เดี๋ยวหา
แก้วยังพักอันนี้เขาก่อยท่านใส่ถอดมันพักค่ะ มาจับผัก มันใส่เขาใส่ไว้เลยมันผัก
เสียดายอ้อมพักเลย
เอาเคยอ้อมมื้อน่ะหวานอ้อม
ก็อ้อมเธอสวยก็ยังกินบ่เบิด
มัน มันบ่นัวเหรอ
อ้อมเธอน้อย
มัน จับขวดน้ำพักไปถอกลงแบบ อันนี้อ้อมพักแล้วมันใจน้ำพักอะไรแบบ
มันน้อยแล้วใส่น้ำผัก
มักเละมันท่านได้กินเนาะ เขาบ่ซื้อเขาบ่เอาได้หมดแล้วเขาเลือกออก
บ่แซ่บบ่
หนักข้าวนะเขาบ่เอา เขาเลือกออก
คอยเข้าใจว่าเที่ยงนั่นนี่บ่แม่นเที่ยงอยู่หลักแปด
เนาะ
มองไปเที่ยงมาที่ ตลาดหลักแปด ไดโนเสาร์
นักแปดก็อยู่นอกพุ่น เลยเดี๋ยวเช้าขึ้น
ด้วยไปท่านมาบ่เดี๋ยว
ตลาดนะแคมทาง
มา
ทางที่เขาบ้านบ่ช้าน่ะ
สิออกเอง
ตลาด
เคยไปอยู่เลยนะคะ
เอามาหมดแล้ว
หลักแปดนะตะกี้ไปอยู่
แม่นบ่
เลยหลังหลักแปด เลยหลังตลาด
อืม
ตอนนั้นเลยไปเห็นงาน
อืมโหดูกระโปรง
มันบ่ทางหา
ตอนจบมสี่
ปัจจุบันยังไงบ่
เขาไปทำงานหลังตลาด
โอ้
ยามมื้อแลงแล้วก็ย่างออกมาไปเฮ็ดงานข้ามทางไป ย่างลงโรงงานน่ะนะ
เห็นทางรถไฟ
นั่นแล้วหมองตรงข้ามกับตลาดหมองเซ็งนะ
ย่างยามมื้อเช้าก็ย่างผ่านตลาดยามกลางคืนน่ะแหมย่างผ่านตลาด
ตรงหากับตลาด
มันสิเห็นบักนาวบักนะเหียนที่เขาเก็บบ่เบิดเขาเก็บมื้อนำ ยังบ่ไปกินตลาดก็ปิดเบิดเลยไปย่างผ่าน เย็นมาเบิ่งเบิ่งเงียบไปเลย ถึงสองร้อย
ใครเหรอ
มันบ่ได้ออกคำถามมันเป็นบ่
ป้ายหาสิบก็เขียนไว้ยังถอดม้อย <laughs> ถอดป้ายหาสิบ แต่ละอย่าง เป็นบาทสีสีขาวสีแดงก็ขีดไว้เห็นยังซอยม้อย <laughs> บ่จัก
เข้าก็ถึงนะบอก ว่า
เงียนสองชั่วโมง
ใครคือเขาไปเฮียนทหารน่ะแล้ว
เงียนทฤษฎีสองชั่วโมงมื้อเช้าเลย
ที่เขาลงมาจอนพวกกองร้อนเด้เฮียนอ่ะ การใช้ปืน
พวกป้ายที่เจ้าอะไรเฮียนอยู่นั่นแหละ พวกจราจรพวกป้าย
ช่วงนั้นโนนสูงอะไรเขาเฮียน
มันเฮียนอยู่ห้องแบบมสามมสี่
มันเขาเอิ้นว่ายังเลยเด้
มอยังก็บ่ฮู้
บ่จื้อแต่ได้เงิน
แต่ว่า
เอากันเนาะ
เอาบ่จื้อจักอัน
โอ้พาเบื้องบนเหมือนกันคนโหตุ่ม
เฮียนบ่จื้อ เอาแม่มือเอาแล้ว แบบพอไปใส่ทาง
เด้อเด้อ
ก็โอ้พาเบื้องบนเหมือนกันคนโหตุ่ม
มันก็เห็นมันก็สิจื้อนะ ตอนเฮียนมันอาจจะบ่จื้อพอไปขับรถในหนทางใหญ่อ๋อมันไปมันบอก
เอาบ่อาย หลายบ้านมาโฮมกันไปไปไปขายกันแล้วจะโหน
เออบ่สังเกตเขา
เพิ่นโหอยู่แต่ว่าเพิ่นเว้าไทยอันนี้ เขาก็โห
เขาลืมบอกพอยังจำไม่จักว่าให้ไปยังยืน บอกทายหูลงมาแล้วแว่ให้เราเด้อ มีปึ้มแล้วไปจดไว้งานของเงินที่ดี
โอ้
เอาตัวกระจดไว้มาแล้วทิศหนึ่งคุณได้ขึ้นเชียงอีก เออบ่แม่นเฮียนที่จะดีแล้วตอนแรกมือเจ้าก็เซ็งเลย
มันเฮียนหน่อยโพดเนาะ
แซ่บบ่ยาย
งานแค่มือเดียว
เฮียนสองชั่วโมง
งานก็มาสังฆทาน
แม่น
ก็เลยนอนอยู่กับลายเลยนะคะ
ทำเราอยู่คนนั้นเพราะเออเนี่ย
ผู้ที่ผู้ไปเช็งรอบสองก็มี ไปที่รอบแรกไปตำลักมาลายบ่ได้ รอบสอง เห็นจนได้เว้ย
กินข้าวแล้วนะจ๊ะเนาะ อ่ะมักมี่นี่คือตอนมัน ให้มันเลือกหมากเดียวบ่ เออมันหล่น หมากใหญ่เบิดสามสี่หมากกินนี่มันหล่นมันล้มมาเลย มาเผายังอีเงิน ฮะ มึงบ่เห็นที่แม่มาเกือบหมูนี่ มึงก็บ่ซอยแม่มันเกือบหมู เพิ่นก็มาเผาหมูบ่แต่ละมื้อนางเงินก็ได้
เอาอย่างใจเขา มันเผาได้ ใจเขา อยากจะไปที่พี่น้องเอา เกลือแล้วก็เอากล้วยให้มันกิน เจ็บท้องมันเช้าเจ็บท้องกล้วยกล้วยใช้กับย่างไปหาซื้อเอานะ
เอากล้วยให้หมูน้อยกินพี่น้อง
มันดีเจ็บท้อง ถ้ามีใบกระโดนก็ก็ก็บ่ยากมันบ่มีใบกระโดน ให้มันกินมันเช้าเจ็บท้อง
ไปเบิ่งหมูกันพี่น้องเอ้ย นี่เด้หมูที่แซวแซวที่เพิ่นโหออกไปนะบ่ นั่นเด้เพิ่นก็อยู่ในเฮือนน้อยที่เพิ่นหม่องเพิ่นเล่นบ่นะ เฮือนน้อยเพิ่นเล่น
มันคือนอน
หม่องนอนเพิ่น
คือเว้นมันคือนอนอยู่หันเด็กเนี่ยจอดมันคือเด็กเนี่ย
กองกันอยู่ในหันนะ
เขาจักคือยังเขาเห็นมานอนมันคือนอน
หม่องเพิ่นคือนอนมันก็บ่เปื้อนเนาะ คือนอนหันมันก็บ่เปื้อน
บ่ยามยามเที่ยงจังละยามเช้าเลยละ ยามเที่ยงเลยละ
จักโตสองจักโตแม่นี่นะ
แม่หนึ่งสิบสามแม่หนึ่งสิบเอ็ด
นี่นะนี่นะแม่นี่นี่
เอาตัวนั้นมารวมสาม
รวมกันบ่อยนะ
เอามาใส่ชามโตมันน้อย ตัวได้มันน้อยแล้วมาใส่กันนะ คอกมันบ่ใหญ่ว่าจังจ้ะ คอกตัวนี้มันใหญ่ จะได้คอกใหญ่แล้วเฮาก็สิ บ่ไหวหลาย คอกตัวนั้นแปด
คอกนี่กำลังใหญ่ท้อง หมูเทิกก็มีบ่เดี๋ยวนะ ฮะ
ตอนเบิดกูโตนั่นแหละตัวนึงมันใส่ลงห้ำ
ตัวนึงใส่ลงหำ
ใส่ลงห้ำแล้วก็โทษนั่น แม่นะก็มีแม่นะก็มีตัวหนึ่ง
มี แม่มีตัวนึงพี่น้องใส่ลงหำ
อ่ะ เห็นอยู่
มันบ่เจ็บบ่ใส่ลงหำ
จักมันแล้วมันก็บ่เจ็บดอกแนวมัน
นี่นี่ตัวนี้พี่น้องใส่พลงหำ หันก้นมาดู หันก้นมา ใส่ลงหำพี่น้อง ปด
ทำสกปัด
ซ้ำกับปั้นนี่แหละ
ปัดมันใหญ่มันบ่ได้ว่าเอาได้สำหัวให้ได้
มันก็มีแต่ใส่มันได้อยู่ในหัว
โหเลยได้ว่ามันใหญ่นะ เห็นมันลงนะ ลงไปว่าจะปิดหมดแล้ว บ่จัก
เดี๋ยวเราจะเป็นกลเด่นนะพี่น้องนั่นนั่นนั่น
เด้ น้อยๆก็ยังใหญ่เนาะบ่ได้มันได้สิไปบ่จักปิดหมดแล้วบ่เพิ่มใหญ่
มันก็เอื้อเอื้อแหละ
เป็นไงมัน
คนมานบ่กัน
ตัวนั้นตัวตัวแม่ที่มีนะเอาไปสะเอาไปเชื่ออีกแล้ว
แม่ตัวนะ
เออ มันไม่ได้ยากใจ พอสองเดือน เอาลูกออกกัน อันนี้เจ้าน้อยผู้กันแล้วนี่ไงพอได้เชิงอีกนี่นะแม่ตัวนี้ เอาลูกมันเอาไปเลยไม่ไร เรียกซ้ำนี่พอดี เนาะ อย่างไรก็บ่ได้ ดูขึ้นมีเงิน
เลี้ยงพ่อกุ้มเลย
จะเอาอันไหนให้มันกิน แม่มันยังเจ็บท้องอยู่เลยแม่ มันบอกขังกดไก่ มันยังเข่าชี้เขาได้อยู่ มันเข้าไปนอนกลางคืน ป้าดถ้าจะกดขี่ลืมลืมลืมขี่เขาไปกดขี่มันจะก่อน มันจะถือขี่มัน สิไปเอาน้ำกวดซะก่อนบ่ได้บ่ได้บ่ได้ลืม
เหม็นเด้
ผู้บ่เคยผู้เคยก็บอกไม่ เหม็นอยู่บ่ธรรมดา
อีเงินมาเลี้ยงหมูพี่ เฮ้ย จะแม่นบ่ได้เวียก จะแม่นมึงบ่มีเวียก จะตบมึงเด้ บอกเลขก็บ่ถูกนี่ งวดหน้าเอามันตรงๆเด้อสามตัวเด้อแก้เด้อแก้มือเด้อสามตัวเด้อ มาโอเค โอเค เอามือมาโอเคป่ะ เอามือมา เอามือมาเอามือมามือมึงนั่นมือมึงนั่น
เอาลูกแม่นะเขาให้ขึ้นมาหน่อยดิตัวนึง เออสองผัวเมียกัน โอเคเราจะได้ละศูนย์สกปรกเข้ามาขี่ทั่วที่เขาพอจักขี่ถูกหมอง ถ้าขี่แจเดียวเออมันบอกว่า เขาจะขี่เธอเขาขี่ เนาะว่าแล้วเนาะ
พี่น้องจ้ามาในอำลาพาจากกันจ้าก่อนอื่นขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วโดยสบายดีเจ้า ของยายจะไปไหนกันเอ่ยอภิสู้แล้วผ่าเราให้เงินเจ้าไปเฮ็ดบุญ เราถือเลขเมื่อคืนถือเลขลาวทั้งบนทั้งล่างทั้งสามโต เจ้าห้าร้อยก็ไว้ให้ยายอ้อยห้าร้อยเฮาห้าร้อย
จ้า
อ ย่าเพิ่มอย่าเพิ่มให้พรอ่ะ อันนี้เงินของเอ้ยที่ให้อำมาลามาห้าร้อยเด้อนางก็สิแบ่งให้ยายผู้ข้างๆนี่
อืม
เออเฮ็ดบุญต่ออีกนะคะ
จ้า
กูลูกให้ดีไม่แห้งก็ได้เก็บปวดก็ให้ดีให้เช้า
อืม
ให้ลูกกินปลาหากินข้าวเด้
หายวันหายคืนนี่จะดีไม่แห้งเด้อไปทำบุญกับเขา
อ ให้ของให้เค็นให้บาปให้เวรให้ดีไม่แห้งคำคุณ
ให้ดี อืมปีใหม่ให้สุขให้มานสาธุคำคุณสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ให้ดีไม่แห้งเหรอ
สุขกายสุขใจ
อืม
ขับบุญชู
จากนี้แล้วก็สิไปปฏิบัติธรรมต่อ
ให้ร่ำรับรวยๆเด้ อให้ร่ำรับรวยๆไปปฏิบัติธรรมต่อตอนบ่าย
แล้วก็มา
ไปไสไปจักมื้อ
สี่คืนหามื้อ
ไปสี่คืนทั้งมื้อเพื่อนสิไปปฏิบัติธรรมต่อเอื้อย
ตอนบ่าย
นี่ละเตรียมกระสอบแล้ว
หาสี่
<laughs> กระสอบเครื่อง
ใช่อีกแม่ก็มาเป็นโป๊ะ